สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ ก็จะเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับเลือกคู่คี่หลักสิบ ส่วนหลักหน่วยงวดที่แล้วหลุดนะครับผิดนะครับ งวดนี้ก็ ว่าจะเปลี่ยนสูตรนะครับเปลี่ยนสูตร <coughs> แล้วก็ มา คิดไปคิดมาหรือว่ามันอาจจะกลับมาเดินต่อนะครับเราก็ดูประกอบแล้วกันนะครับประกอบการตัดสินใจแล้วกันก็อย่าไป จริงจังอะไรมากมายนะครับมันก็มีผิดมีถูกนะครับมีเข้ามีหลุด ก็ลองพิจารณาดูนะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสำหรับสูตรเลือกคู่คี่นะครับสองตัวบน ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตเราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เจ อาร์ Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบก่อนนะครับทั้งหมดจะมีอยู่สามสูตรนะครับ งวดที่แล้วก็ลงสามสูตรเราก็ถ้ามันไม่ชนกันทั้งหมดเราก็มาเลือกเอาสองในสามนะครับ สูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่หนึ่งนะครับเรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับที่เราลงไว้ได้เลขเจ็ดนะครับ <coughs> ผลรางวัลที่ออกแปด ศูนย์ เจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับสูตรนี้ผิดนะครับผลรางวัลที่ออก หลักสิบคือเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่นะครับผิดนะครับสูตรนี้ สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองที่เราคำนวณไว้ได้เลขสี่นะครับเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกแปด ศูนย์ เจ็ดนะครับ เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับหลักสิบคือเลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับเข้ามา <coughs> สูตรที่สามนะครับสูตรที่สามที่เราลงไว้ ได้เลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกแปด ศูนย์เจ็ดนะครับ หลักสิบคือเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่นะครับ อันนี้คือสามสูตรนะครับสองในสามนะครับที่ ได้เลขคู่นะครับสองสูตรได้เลขคี่หนึ่งสูตรก็คือสูตร ที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองได้เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับสูตรที่สามได้เลขศูนย์เป็นเลขคู่นะครับก็เลือกเอาสองในสามมันก็มาตามสูตรอยู่นะครับงวดที่แล้วนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับหลักสิบ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับจากสามสูตรเดิมนะครับ เลือกคู่คี่หลักสิบบนนะครับ ของงวดนี้นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรนี้ผิดนะครับสูตรที่หนึ่ง ตำแหน่งของสูตรที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับสามตำแหน่ง หลักสิบหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับหลักสิบก็คือ เลขแปด หลักหน่วยคือเลขห้า สิบท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสอง บวกกันแล้วก็จะเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า เป็นเลขคี่นะครับหนึ่งกค หกห้านะครับ เรามารอลุ้นนะครับว่า หลักสิบบนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับงวดที่แล้วได้เลขเจ็ดผิดนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับได้เลขคู่นะครับงวดที่แล้วก็เข้ามานะครับ ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักแสนหลักหมื่นหลักพันและก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักแสนก็คือเลขสาม หลักหมื่นคือเลขหก หลักพันคือเลขหนึ่ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขสอง บวกกันนะครับสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองนะครับสูตรนี้ได้เลขคู่นะครับ หนึ่งกค หกห้านะครับ หลักสิบนะครับจะเป็น เลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ <coughs> ก็สองสูตรแล้วนะครับก็ขัดกันนะครับมีความขัดแย้งกันนะครับ สูตรหนึ่งได้เลขคี่สูตรหนึ่งได้เลขคู่นะครับทีนี้เราจะมาตัดสินนะครับกับสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ สูตรที่สามนะครับ ของงวดที่แล้วเข้ามานะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยผิดนะครับผิดแล้วก็ กลับมาเข้าต่อนะครับสองงวด ของงวดนี้นะครับ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามนะครับสิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า ได้เลขคี่นะครับ หนึ่งกค หกห้า หลักสิบบนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูทั้งสามสูตรนะครับ สูตรนี้ได้เลขคี่ ก็จะมีสูตรที่ได้เลขคี่อยู่สองสูตรนะครับคือเลขห้ากับเลขเก้านะครับ ก็จะมีอยู่สองสูตรนะครับเราก็ เลือกไปที่เลขคี่แล้วกันนะครับผม ส่วนเลขคู่ถ้ามีเลขคู่เด่นในหลักสิบเราก็เผื่อๆไว้นะครับก็ไม่ต้องทิ้งก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างก็ล้วนไม่เที่ยงนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ สองสูตรอาจจะผิดก็ได้นะครับ สูตรเดียวอาจจะเข้าก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเอาตามสถิติตาม นั่นแล้วก็ต้องเลือกเอาที่มันชนนะครับสองในสามนะครับสูตรเลือกคู่คี่ หลักสิบบนนะครับ ก็ถ้าจะเน้นก็ เน้นไปที่เลขคี่แล้วกันนะครับส่วนเลขคู่ก็เผื่อๆไว้นะครับ ก็เลขคี่นะครับสองสูตรนะครับเลขคู่หนึ่งสูตรนะครับหลักสิบบนนะครับงวดนี้ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยนะครับ <coughs> หลักหน่วยนี่นะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะเปลี่ยนนะครับถ้าเปลี่ยน มันก็มีความขัดแย้งกันเหมือนกันนะครับทั้งสองสูตรนี้ได้ไม่ไม่ตรงกันนะครับสูตรหนึ่งได้เลขคู่สูตรหนึ่งได้เลขคี่นะครับ ก็เลยคิดว่าเออเรามาดูประกอบนะครับก็คือ ยังไม่เน้นนะครับว่าจะเป็นคู่หรือคี่นะครับหลักหน่วยนะครับ เพราะว่าสูตรนี้งวดที่แล้วลงไว้ได้เลขคู่นะครับแต่ผลรางวัล ที่ออกผิดนะครับแปดศูนย์เจ็ดนะครับหลักหน่วยคือเลขเจ็ดนะครับเป็นเลขคี่นะครับผิด ก็ว่าจะเปลี่ยนหรือว่าก็คิดว่าหรือว่าจะ อาจจะไม่ผิดซ้ำหรืออาจจะเดินต่อนะครับ ก็มาดูสถิติย้อนมานะครับที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดศูนย์หกแปดนะครับ สถิติก็ยังไม่เคยผิดนะครับก็ยังไม่เคยผิด งวดแรกที่ลงนะครับงวดที่สองก็เข้ามางวดที่สามมาหลุดนะครับ ก็เลยคิดว่าหรือว่าอาจจะ ไม่ผิดซ้ำนะครับลองดูนะครับลองพิจารณาดูแต่ว่าก็ ยังไม่อยากให้เน้นไปนะครับยังไม่อยากให้ไป ปักใจเชื่อเลยนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรนะครับ สองตัวล่างนะครับบวกกันแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ลองดูนะครับงวดนี้จะ ผิดซ้ำหรือว่าจะกลับมาเดินต่อนะครับ สองตัวล่างนะครับบวกกันเก้า บวกสอง บวกหนึ่ง บวกแล้วได้สิบสอง ได้เลขคู่นะครับเลขสองนะครับเป็นเลขคู่ หนึ่งกค หลักหน่วยบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือเปล่าหรือจะเป็นเลขคี่นะครับ อีกสูตรหนึ่งที่ได้นะครับเป็นสูตรใหม่ที่ได้คำนวณได้เลขคี่นะครับมันก็มีความขัดแย้งกันนะครับ ก็ดูไปเผื่อๆนะครับก็อย่าไปพึ่งไป ปักใจนะครับว่าจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ก็มาได้นะครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับสูตร เลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้มันผิดนะครับงวดที่แล้วหรือว่าอาจจะกลับมาเดินต่อหรือจะผิดต่อนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับงวดนี้ จริงๆก็มีสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ได้เลขคี่นะครับสูตรใหม่ได้เลขคี่ แต่แต่ผมก็คิดว่าอาจจะไม่ผิดซ้ำก็เลยลองดูนะครับ ลองดูลองพิจารณาดูก็เผื่อไว้ทั้งสอง สอง สองตัวเลขนะครับเลขคู่หรือเลขคี่นะครับหลักหน่วยงวดนี้นะครับไม่เน้นนะครับไม่เน้น หลักสิบถ้าจะเน้นก็เน้นไปที่เลขคี่แต่ว่าถ้ามี เลขคู่ที่เด่นเราก็ไม่ทิ้งนะครับก็เผื่อๆไว้นะครับ สูตรเลือกคู่คี่ก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ การ ตัดสินใจนะครับก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ ตัวผมเองก็แค่คิดหาวิธีมาฝากกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับส่วนผลรางวัลจะออกจริงนะครับจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ